ทีม สามัคคีชนะจากโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมค่ะ เรียนเชิญค่ะ สมาชิกนะคะ นายชนะกันพานพิมพ์ นายวงวริศบูราน นางสาวณัฐพรเอี่ยมอรุณวัน นางสาวประภาวรินทร์รูปสูง และคุณครูนะคะ คุณครูเฉลิมพลชูสวัสดิกุลค่ะ เรียนเชิญบนเวทีค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับรางวัลชมเชยทั้งสี่รางวัลค่ะ โอเคค่ะ